นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่ จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio Novel ตอนที่ ยี่สิบสาม เมื่อกลับจากในเมือง ครอบครัวเหอก็นั่งล้อมวงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องที่ดิน ที่จะหาซื้อ นางหวังเสนอว่า ซื้อที่ดินที่อยู่ทางทิศตะวันออก ห้าสิบ หมู่ ราคา หนึ่งพันหกร้อย ตำลึง หากเงินเหลือยังสามารถเอามาสร้างบ้านได้อีก แต่เหอเลยกับเจินจูยังไม่สามารถตัดใจจากทุ่งเลี้ยงมาได้ มีอีกวิธี เหอเลยเสนอ วิธีอะไรหรือเจ้าคะท่านพ่อ ยืมร่างสื่อสลัก สิ่งใดคือยืมร่างสื่อสลักเจ้าคะ เจินจูถามอย่างงุนงง ยืมร่างสื่อสลักเป็นศาสตร์การสลักอักขระที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเมื่อห้าร้อยปีก่อน เมื่อผู้คนต้องการวัตถุอักขระที่มีระดับสูงขึ้น แต่นักสลักอักขระคนคนนั้นยังมีระดับการฝึกปราณวิญญาณไม่ถึงขั้น ดังนั้นจึงให้ผู้ฝึกปราณวิญญาณอีกคนที่มีระดับสูงกว่ายืมร่างสื่อสลัก วิธีการนี้จะทำให้นักวาดอักขระสามารถสลักอักขระที่มีระดับสูงกว่าระดับของตนเองได้ เหอเลยอธิบายอย่างละเอียด อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เช่นนั้นเราก็สามารถสลักอักขระประเภทมิติได้แล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ นางถามอย่างตื่นเต้น ทำได้ แต่ทุกอย่างที่ฝืนกฎเกณฑ์ของธรรมชาติย่อมต้องมีราคาต้องจ่าย โดยทั่วไปแล้ว หากสลักอักขระประเภทมิติ นักวาดอักขระทั่วไปต้องใช้เวลาพักอย่างต่ำ หกถึงแปด เดือน แต่หากใช้วิธียืมร่างสื่อสลัก ต้องใช้เวลาพักอย่างต่ำ สามปี หก เดือน ดังนั้นวิธีนี้จึงไม่เป็นที่นิยมนัก เพราะการใช้วิธียืมร่างสื่อสลัก ใช้เวลาพักฟื้นนานมาก ทำให้นักวาดอักขระไม่นิยมใช้วิธีนี้ เพราะพวกเขาจะเสียเวลาในการสลักอักขระไปมาก นานเพียงนั้น เจินจูคิดตาม นักวาดอักขระทั่วไปใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วันในการพัก แต่นางใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ดังนั้น สามปี หก เดือนสำหรับนักวาดอักขระทั่วไป จึงเท่ากับ สี่สิบสอง วันสำหรับเจินจู ตอนนี้นางถักทอพลังวิญญาณได้เพียง สามร้อยยี่สิบสอง เส้นเท่านั้น หากต้องรอจนนางทะลุคอขวดไปสู่ระดับสีน้ำเงิน นางคงต้องรออีกนานกว่าจะสามารถสลักอักขระประเภทมิติได้ นางต้องใช้เวลาพักอีกถึง สี่สิบสอง วัน กว่าจะสามารถกลับมาสลักอักขระได้อีกครั้ง เพียงคิดก็ปวดใจเสียแล้ว แต่ว่านางก็อยากหาเงินมาซื้อที่ดินผืนนั้น เอาอย่างไรดี เจินจูคิดอย่างสับสน ทุกอย่างเป็นเจ้าตัดสินใจ หากอยากได้ทุ่งหญ้านั้น พ่อจะพยายามหาเงินมาซื้อให้ได้ เหอเลยกล่าว ท่านพ่อ เรามาเริ่มกันเถอะ แน่ใจหรือจูเอ๋อ นางหวังเอ่ยอย่างเป็นห่วง พักอีก สี่สิบสอง วันเท่านั้นท่านแม่ สบายมาก ดีซะอีก ข้าจะได้เอาเวลาเหล่านี้ไปฝึกพลังวิญญาณให้ก้าวหน้าขึ้นไปอีก เช่นนั้นก็ระวังด้วย เจ้าค่ะท่านแม่ ว่าแต่เราจะสลักวัตถุอะไรกันดี นี่คือปัญหาหลักจะสลักอักขระลงในวัตถุประเภทใด อักขระประเภทมิติส่วนมาก คนจะสลักลงในกำไล แหวน เครื่องประดับ แม่ใส่เครื่องประดับที่ใดกัน เครื่องประดับสิ่งเดียวบนตัวนางก็คือปิ่นไม้อันเก่าที่สามีให้ก่อนแต่งงาน เอ๊ะ อยู่เอ๋อ เจ้าถืออะไรอยู่ นางเหลือบเห็นเหออยู่ถือก้อนอะไรขาวๆหม่นๆ ก้อนหินขอรับ ข้าเก็บมาจากลำธาร ไปหูฉี่ใส่ตั้งสองครั้ง เหออยู่หน้ามุย หินก้อนนี้สีขาวหม่นสวยงาม เขาจึงเก็บมาเล่น แต่ไปหูก็ฉี่ใส่ตั้งสองครั้งแล้ว ลูกเสือตัวนี้นิสัยไม่ดียิ่งฮ่าอยู่เอ๋อเด็กดี เจ้าอยากได้ทุ่งหญ้าไว้วิ่งเล่นหรือไม่ อยากได้ขอรับ เช่นนั้นก็เอาหินนั่นมาให้พี่สาวเร็ว พี่สาวจะเอาไปแลกทุ่งหญ้ามาให้ จริงหรือ จริงสิ พี่สาวเคยโกหกเจ้าหรือ เช่นนั้นก็ได้ เอามาด้วยนะขอรับ ได้ เจ้าโตขึ้น พี่จะซื้อมาให้ขี่แน่นอน เหออยู่ได้ยินเช่นนั้น ก็ยื่นก้อนหินให้พี่สาวแต่โดยดี ช่างเถิด เขาไปเก็บเอาใหม่ก็ได้ เพียงแค่หินก้อนเดียว ท่านพ่อ ท่านแม่ สลักลงในหินนี้แหละเจ้าค่ะ จะได้อย่างไรจูเอ๋อ อักขระมีค่าเพียงนั้น จะสลักลงในหินได้อย่างไร ได้สิเจ้าค่ะ อักขระมันมีค่าในตัวเองอยู่แล้ว สลักลงที่ใดก็มีค่า เอาอย่างที่จูเอ๋อว่านั่นแหละ เมื่อตกลงกันเรียบร้อยก็เป็นเวลาค่ำแล้ว เจินจูบอกกับบิดาว่านางขอเวลาทบทวนลายอักขระหนึ่งชั่วยาม เนื่องจากมันเป็นอักขระในระดับสีน้ำเงิน ที่นางยังจดจำได้ไม่ใครจะแม่นยำนัก ทั้งยังซับซ้อนยิ่งกว่าอักขระที่นางเคยวาดมามาก เมื่อทบทวนจนจำได้แล้ว นางเดินออกไปสมทบกับบิดาที่รออยู่ คืนนี้ครอบครัวเหอทุกคน รวมตัวกันที่ห้องนอนเล็กๆของเหอเลย เพื่อดูแลป้องกันอันตรายให้แก่สองพ่อลูก เริ่มกันเถิด หินก้อนน้อยถูกวางไว้ตรงกลาง โดยมีเจินจูและเหอเลยนั่งอยู่คนละฝั่ง เจินจูตั้งสมาธิมั่น แผ่พลังวิญญาณออกมาอย่างช้าๆ ส่วนเหอเลยนั้น เขาแตะหลังมือของลูกสาวเบาๆ ก่อนจะปล่อยพลังวิญญาณสีน้ำเงินออกมาครอบพลังวิญญาณของนางเอาไว้ เขาส่งพลังวิญญาณเข้าไปอย่างต่อเนื่องระมัดระวัง ทั้งคู่จมดิ่งสู่การสลักอักขระที่ซับซ้อน ไม่สามารถรับรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวได้ ผ่านไปครู่ใหญ่ เหงื่อเม็ดเล็กๆก็ผุดขึ้นมาบนระหว่างคิ้วของเจินจู ก่อนที่มันจะไหลลงสู่ปลายจมูก แต่ก็ไม่อาจทำลายสมาธิของนางได้ เวลาผ่านไปถึงสองชั่วยาม ทว่าก็ยังไม่มีทีท่าว่าการสลักอักขระจะสิ้นสุดลง เหอหยูนอนหลับไปในอ้อมแขนของมารดาแล้ว ส่วนเหอหมิงก็ยังคงทำหน้าที่อย่างแข็งขัน เฝ้าคุ้มครองท่านพ่อและน้องรองอย่างไม่ขาดตก ตอนนี้เจินจูสลักอักขระประเภทมิติลงไปจนเสร็จสิ้นแล้ว แต่เพื่อเพิ่มมูลค่าของหินก้อนนี้ นางอาศัยตอนที่พลังวิญญาณยังคงเหลืออยู่ สลักอักขระคงเดิม และอักขระจำนายเข้าไปด้วย เป็นอักขระง่ายๆที่ไม่สิ้นเปลืองพลังวิญญาณมากนัก อักขระคงเดิมนั้นเมื่อสลักลงไปในสิ่งของธรรมดามันจะมีค่าน้อยมากแต่เมื่อสลักลงในวัตถุมิติมันจะทำให้สิ่งของที่ใส่ลงไปในมิติยังคงความสดใหม่เอาไว้ได้อีกสองเดือนเช่นใส่ผักหรืออาหารสดลงไปมันสามารถคงความสดใหม่เอาไว้ได้ถึงสองเดือนเหมาะแก่พ่อค้านักเดินทางที่ค้าขายของสด ส่วนอักขระจำนายก็เป็นอักขระพันธะง่ายๆที่ใช้เมื่อทำสิ่งของหล่นหายสิ่งของนั้นจะกลับไปหาเจ้าของของมันเองราวกับมีชีวิตทว่าแม้อักขระคงเดิมและอักขระจำนายจะเป็นอักขระที่ไม่ซับซ้อนดังนั้นมันจึงไม่ได้รับความสำคัญมากนักในอดีตทำให้ในปัจจุบันมันหายสาบสูญไปแล้วไม่มีนักวาดอักขระคนใดสามารถสลักมันได้อีกต่อไปแล้วนอกจากนาง <sighs> ทั้งสองคนถอนหายใจอย่างเหนื่อยหอบเหงื่อเต็มกายของพวกเขาราวกับเพิ่งผ่านการกระโดดน้ำมาหมาดๆท่านพ่อน้องรองเป็นอย่างไรบ้างคนเฝ้ารอร้องถามอย่างเป็นห่วง <sighs> ขอน้ำขอน้ำหน่อยเหอหมิงรีบวิ่งออกไปตักน้ำสองสามถ้วยมายื่นให้เจินจูจุ่มเกล็ดปลาสีทองลงไปชั่วครู่ก่อนจะยื่นมันให้บิดาเมื่อได้รับน้ำพลังวิญญาณที่ชุ่มชื้นก็ทำให้พวกเขาสดชื่นขึ้นมาบ้างสำเร็จหรือไม่สำเร็จสิเจ้าคะท่านแม่เจินจูยิ้มตอบด้วยใบหน้าซีดเซียววันนี้ครอบครัวเหอเข้านอนด้วยความตื่นเต้นดีใจและเหนื่อยอ่อนพรุ่งนี้พวกเขาจะนำหินก้อนนี้ไปส่งมอบให้เถ้าแก่เทียวส่งเข้าประมูลผู้อื่นสลักอักขระลงในของล้ำค่าควรเมืองทว่าพวกเขากลับสลักลงในหินก้อนหนึ่งเท่านั้นหากผู้อื่นรู้เข้าจะน่าเจ็บใจเพียงใดกันเดือนที่ห้าวันที่เจ็ดเมืองหลวงแคว้นเหยียน วันนี้ทั่วทั้งเมืองครึกครื้นเป็นพิเศษ เนื่องจากโรงประมูลกงเจิ้งเต๋อประกาศว่าจะมีวัตถุสลักอักขระประเภทมิติระดับสีน้ำเงินออกมาประมูลทำให้ข่าวนี้เป็นที่ฮือฮาอย่างยิ่งต้องกล่าวว่าในแคว้นเหยียนวัตถุสลักอักขระประเภทมิตินั้นมีเพียงเจ็ดชิ้นเท่านั้นแต่ละชิ้นล้วนแล้วแต่ถูกครอบครองโดยบุคคลสำคัญของแคว้นทั้งสิ้นครั้นชิ้นที่แปดปรากฏหลายคนก็หมายตาอยากจะมีไว้ในครอบครองต้องกล่าวว่าวัสดุสลักอักขระประเภทมิตินั้นหายากอย่างยิ่งนั่นเป็นเพราะนักวาดอักขระส่วนใหญ่ไม่เชี่ยวชาญในศาสตร์อักขระสายมิติ ในแคว้นเหยียนมีนักวาดอักขระสายมิติเพียงนับนิ้วได้และการสลักอักขระสายมิติหนึ่งครั้งจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนานมากดังนั้นวัตถุอักขระประเภทมิติจึงเป็นสิ่งที่หายากและราคาสูงณโรงประมูลกงเจิ้งเต๋อสาขาหลัก บนห้องรับรองพิเศษหมายเลขห้าถูกจับจองด้วยเด็กหนุ่มผิวคล้ำแดดผู้หนึ่งเขามีบุคลิกสง่างามแฝงกลิ่นอายแห่งอำนาจจางๆส่วนทางกับความเยาว์วัยดวงตาคู่คมฉายแววเด็ดเดี่ยวเยือกเย็นจมูกโด่งรับกับริมฝีปากหยากชัดองคาพยพบนใบหน้าคมสันงดงามเขาถูกปั้นแต่งให้เป็นที่ริษยาด้วยบุรุษทั้งใต้หล้า คุณชายขอรับ ห้องข้างๆคือไท่จือขอรับ อืม รับคำคำหนึ่งก่อนจะนิ่งเงียบไป เขาหายดีแล้ว องครักษ์ได้ถอนหายใจ คุณชายท่านเป็นขุนนาง ผู้อื่นเป็นนาย ท่านควรจะไปคารวะสักหน่อยพอเป็นพิธีไม่ได้หรือ เขาบ่นในใจ ครั้นจะตักเตือน เขาก็เป็นเพียงบ่าว เจ้านายไม่ไป เขาจะเสนอหน้าไปก็กระไรอยู่ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน เป็นเกียรติแก่โรงประมูลกงเจิ้งเต๋อที่ได้ต้อนรับทุกท่านอย่างจริงใจ โรงประมูลของเราจริงใจซื่อสัตย์ สินค้าทุกชิ้นมีคุณภาพสูงคุ้มค่ากับเงินทุกอีแปดที่ท่านเสีย หากสินค้าเกิดความเสียหายจากทางเราหรือสินค้าไม่เป็นตามที่เรากล่าวอ้าง เรายินดีรับผิดชอบคืนเงินเต็มจำนวน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอันมีค่าของท่าน ของชิ้นแรกในวันนี้คือไข่มุกเลี่ยงจู เจ้าแห่งอัญมณีป้องกันมนต์ดำ เจ้าหยงชวยเฮารู้สึกหงุดหงิดรำคาญอย่างยิ่ง หากไม่ใช่เพราะวัสดุอักขระประเภทมิติ เขาคงไม่ออกจากค่ายทหารมาอยู่ในสถานที่น่ารำคาญเช่นนี้ ขออภัยเจ้าค่ะนายท่าน ไม่ทราบว่าข้างในห้องนั้นยังมีพื้นที่เหลือแบ่งปันหรือไม่ ข้าน้อยกระทำการชักช้าจับจองห้องเอาไว้ไม่ทันเจ้าค่ะ เสียงใสราวระฆังแก้วดังเข้ามา ทำให้คิ้วเข้มขมวดมุ่นอย่างไม่ชอบใจ เขาส่งสายตาดุดันเฉียบคมไปยังหยางจวง องครักษ์คู่กาย ขออภัยขอรับคุณหนู นายท่านของข้าไม่สะดวกจะแบ่งห้องให้ใคร เสียงด้านนอกเงียบไปพักใหญ่ก่อนจะตอบกลับมา เช่นนั้นก็ขออภัยเจ้าค่ะ ผู้คนที่กำลังชมงิ้วอย่างสนุกพากันหลบเลี่ยงสายตาของคนงามทันควัน ผู้ใดจะไม่รู้จักเรา นั่นคือคุณหนูเหยาเหยานางชมชอบแม่ทัพน้อยหยงชวยเฮามานานปี ทว่ากี่ปีกี่ปีผ่านไปนางก็ไม่เคยได้สมหวัง ฝ่ายชายหนีไปอยู่ค่ายทหารนานปี จึงจะกลับจวนครั้งหนึ่ง ครั้นยามกลับคนงามอยากชิดใกล้ แต่จนใจ เพราะฝ่ายชายปฏิเสธเสียดาย งิ้วเรื่องนี้ช่างน่าชม เมื่อคุณหนูเหยาเหยาจากไป หยงชวงเฮาก็ปลายตามองไปยังเวทีอีกครั้ง นี่อย่างไรเล่า ที่เขาไม่อยากออกจากค่ายทหาร มีแต่เรื่องน่าเบื่อหน่าย ชิ้นต่อไป ของสำคัญในวันนี้ และข้าน้อยก็เชื่อว่า หลายท่านที่มา เพราะต้องการเป็นเจ้าของมัน หินสลักอักขระประเภทมิติระดับสีน้ำเงิน หิน หินเนี่ยนะ บ้าเกินไปแล้ว ผู้ใดสลักอักขระวิญญาณลงในหินกัน เสียงอื้ออึงดังขึ้นจากฝูงชนด้านหน้าเวที นักวาดอักขระคนใด เกิดพิษบ้า สลักอักขระมิติลงไปในหินกัน ผู้อื่นเขาสลักลงในของล้ำค่าควรเมือง แหวน กำไล เครื่องประดับ หยก แต่ผู้ใดใช้ให้เจ้าสลักลงบนหิน ทว่าแม้จะคร่ำครวญเพียงใดก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งใดได้ สิ่งที่สำคัญคือพลังอักขระต่างหากมิใช่หิน หินก้อนเล็กขนาดนิ้วหัวแม่มือถูกยกขึ้นมาบนเวที หินมีลักษณะกลมรี ผิวเรียบเนียนสีขาวหม่น ทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบ แม้ว่านักวาดอักขระลึกลับท่านนั้น จะสลักอักขระมิติลงในหิน ทว่าอักขระที่ใช้เป็นอักขระโบราณดั้งเดิมที่มีคุณภาพสูงมาก หินสลักอักขระประเภทมิติระดับสีน้ำเงินชิ้นนี้ มีพื้นที่ด้านในกว้างยาวสูงอย่างละห้าจั้ง สามารถบรรจุสิ่งของได้มากมาย เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับนักเดินทาง และความพิเศษของหินก้อนนี้ มันยังถูกสลักอักขระคงเดิม ที่สามารถคงความสดใหม่เอาไว้ได้ถึงสองเดือน เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับจอมยุทธที่ท่องไปในยุทธภพ แต่ความใจดีของท่านนักวาดอักขระลึกลับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เขายังสลักอักขระจำนายเอาไว้อีกด้วย แม้ว่าท่านลูกค้าจะทำมันหล่นหายไว้ที่ใด มันก็จะติดตามกลิ่นอายของนายมันเอาไว้ และกลับมาหาท่านอย่างซื่อสัตย์ ผู้ดำเนินการอธิบายความสามารถของมันอย่างดึงดูด ทำให้ลูกค้าพิเศษหลายคนส่งบ่าวของตนไปขอเงินจากตระกูลเพิ่มแล้ว อักขระคงเดิม ถึงกับยังมีคนสลักอักขระคงเดิมได้ด้วยหรือ อักขระจำนาย ยังมีอักขระจำนายอีก นักวาดอักขระผู้นั้นเป็นใครกัน หรือจะเป็นท่านผู้นั้นจากในวัง ไม่ใช่หรอก ท่านผู้นั้นเพิ่งจะสลักกระบี่ไปเมื่อเดือนก่อน อีกทั้งหินนี้เป็นเพียงระดับสีน้ำเงินเท่านั้นเอง ฮ่า ข้าอยากได้ เจ้าอยากได้คนเดียวหรือ ข้าก็อยากได้เช่นกัน ลูกค้าทุกท่าน โรงประมูลกงเจิ้งเต๋อของเรา ขอเสนอราคาเริ่มต้นเพียงห้าร้อยตำลึงเท่านั้น ห้าร้อยตำลึง ถูกเกินไปแล้ว ข้าให้เจ็ดร้อยตำลึง เจ็ดร้อยตำลึงก็ว่าแพงหรือ ข้าให้หนึ่งพันตำลึง ข้าให้หนึ่งพันห้าร้อยตำลึง ข้าให้สองพันตำลึง ข้าให้สามพันตำลึง ข้าให้สี่พันตำลึง ราคาประมูลไต่สูงขึ้นเรื่อยอย่างรวดเร็ว วัตถุสลักอักขระประเภทมิติชิ้นที่แปดของแคว้น ผู้ใดก็อยากมีไว้ครอบครอง คนที่อยู่ในโรงประมูลแห่งนี้ ล้วนแต่ไม่ใช่ชนสามัญ ราคาจะต่ำเตี้ยได้หรือ นี่จึงเป็นสาเหตุที่โรงประมูลกงเจิ้งเต๋อนำของสำคัญชิ้นนี้มาประมูลที่เมืองหลวง หนึ่งหมื่นตำลึง เสียงทุ้มต่ำดังออกมาจากห้องรับรองพิเศษหมายเลขหก กริบ ไม่มีผู้ประมูลเพิ่ม หยงช่วยเห่าที่อยู่อีกห้องขมวดคิ้ว ของชิ้นนี้เขาอยากได้ มันสำคัญสำหรับกองทัพ หากใช้มันขนเสบียงของสด แม้มันจะไม่ใหญ่มากเท่ากับวัสดุสลักอักขระมิติระดับสูง แต่ก็ทำให้กองทัพประหยัดงบประมาณการขนส่งไปได้ไม่น้อย ตอนนี้ชายแดนตรึงกำลังกันอยู่ ไม่อาจทราบได้ว่าช้าเร็วเพียงใดสงครามจะปะทุ ดังนั้นของชิ้นนี้เขาต้องได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันตำลึง หยางจวงร้องขานขณะเดียวกันในห้องรับรองหมายเลขหกซื่อเหวินหลางสีพระพักยังคงซีเซียวแววเนตรมีความสงสัยวูบผ่าน ฝ่าบาทข้างห้องเป็นแม่ทัพน้อยเฮาพะยะค่ะ องครักษ์ขยับมากระซิบบอก อืม หนึ่งหมื่นห้าพันตำลึงเขารับคำก่อนจะเสนอราคาสู้อีกครั้ง สองหมื่นตำลึง เสียงเหยียบเย็นดังขึ้นจากข้างห้องซื่อเหวินหลางกระตุกยิ้มก่อนจะยกหัตถ์ยอมแพ้ดวงเนตรล้ำลึกสะท้อนแสงหลับลงช้าๆ เอนพระวรกายพิงพนักอย่างหย่อนอารมณ์ เอาเถิด อย่างน้อยก็ยังได้เอาไปใช้ในกิจแผ่นดิน คำอธิบายนะคะ จ้างคือหน่วยวัดความยาวของจีน หนึ่งจ้างยาวประมาณ สองจุดห้า เมตร ตอนที่ ยี่สิบสี่ เวลาใกล้ค่ำตะวันลาลับหลังเขาไปครู่ใหญ่แล้ว ร่างแบบบางของเด็กหญิงวัยเก้าขวบ นอนแผ่ราบอยู่บนแคร่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ไปหูตัวน้อย กระโดดขึ้นมานอนซบอยู่บนอกของนาง ดูเอาเถิดว่าศักดิ์ศรีของเจ้าแห่งนักล่าบนตัวมันไปซ่อนอยู่ที่ใดเสียหมด มันทำตัวเช่นนี้ไม่อายลูกแมวข้างบ้านหรือ ส่วนเสี่ยวเฉอก็ไม่น้อยหน้า มันยังทำหน้าที่นวดขาให้นางอย่างประจบประแจง นางเลิกกลัวมันนานแล้ว เพราะความชินชา และความน่าทนของมัน ทำให้ในที่สุด คนที่กลัวงูเช่นนาง ก็ทำใจยอมรับโดยดุษณี พวกเจ้ามาเล่นกับพี่รองอยู่นี่เอง ข้าตามหาเสียทั่ว เหออยู่หน้าบูดบึ้งมองมายังสัตว์เลี้ยงสองตัวที่ทรยศเขามาหาพี่รอง อยู่เอ๋อ วันนี้ไม่ฝึกปราณวิญญาณหรือ เจินจูชันตัวขึ้นพิงกับต้นไม้ใหญ่ วันนี้พ่อไม่อยู่ พี่รองจำไม่ได้แล้วหรือ อ่า นางลืมไปได้อย่างไร ว่าวันนี้ท่านพ่อไปคุมงานก่อสร้างบ้าน หลังจากที่ประมูลหินสลักอักขระประเภทมิติ เมื่อหักไปสิบส่วนให้แก่โรงประมูล และยี่สิบส่วนให้เถ้าแก่เถียวแล้ว ครอบครัวเหอได้รับเงินมาถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำลึง ทำให้มีเงินมากเกินพอที่จะซื้อที่ดิน ที่พวกเขาหมายตาไว้แล้ว หลังจากได้รับเงินมา เหอเลยก็ติดต่อนายหน้าค้าที่ให้ช่วยดำเนินการซื้อขายที่ดินทันที ไม่นานหลังจากนั้นหนังสือแสดงหลักฐานความเป็นเจ้าของที่ดิน ก็มานอนนิ่งอยู่ในบ้านเหอแล้ว ตอนนี้พวกเขายังเหลือเงินอีก เจ็ดพัน ตำลึง เหอเลยจึงจัดการซื้อหิน อิฐ ดินมาสร้างบ้าน เจินจูเสนอว่าให้เขาสร้างบ้านหลังใหญ่หน่อย มีห้องนอนหลายห้องให้แก่ทุกคนในบ้าน ทั้งยังให้เขาสร้างเรือเล็กๆ ไว้ด้านหลังหลายๆหลังในอนาคต นางจะจ้างคนงานมาทอผ้า และใช้งานอีกหลายอย่าง ตอนนี้เป็นขั้นตอนสำหรับการก่อสร้าง คงอีกนานกว่าที่พวกเขาจะย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ได้ แต่เจินจูนั้นไม่อยากรอช้า นางอยากจะปลูกต้นหม่อนลงดินเอาไว้ก่อน เมื่อวานนี้นางจึงไปติดต่อสั่งท่อนหม่อนเอาไว้ เมื่อท่อนหม่อนเดินทางมาถึง ก็จะปลูกลงดินได้ทันที ตอนนี้เส้นทางสู่ร้านขายผ้าของนางกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ร้านผ้าของนางจะเป็นร้านผ้าธรรมดาธรรมดาได้อย่างไร หลายวันมานี้นางสืบข้อมูลมาแล้วว่าผ้าทั้งหมดที่ผลิตออกมาขายผลิตด้วยวิธีธรรมดาคือปลูกต้นหม่อนและนำมาเลี้ยงหนอนไหมเพื่อสาวใยไหมออกมาผลิตผ้า แต่ผ้าไหมของเจนจูนั้นนางจะทำให้มันพิเศษกว่านั้นคือต้นหม่อนจะถูกรดน้ำด้วยน้ำที่มีพลังวิญญาณ เมื่อมันเติบโตและนำใบไปเลี้ยงหม่อนไหมจะทำให้ตัวหนอนไหมมีพลังวิญญาณและใยไหมที่ผลิตได้ก็จะมีพลังวิญญาณร้านผ้าของนางจะกลายเป็นผ้าที่มีพลังวิญญาณเพียงหนึ่งเดียวในเมืองหรืออาจจะเป็นเพียงหนึ่งเดียวในแคว้นโดยทั่วไปแล้วผู้ฝึกปราณวิญญาณสายเกษตรกรจะไม่หล่อเลี้ยงพืชอย่างอื่นนอกจากพืชที่เป็นอาหารและสมุนไพรเพราะไม่คุ้มค่าและลำบากเกินไปนั่นจึงเป็นเหตุผลที่นางดึงดันที่จะปลูกต้นหม่อนเลี้ยงหนอนไหมด้วยตนเองตั้งแต่ขั้นตอนแรก แต่ปัญหาอีกประการที่นางยังคงเป็นกังวลคือนางคงไม่สามารถทำทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองคนเดียวทั้งการปลูกหม่อนการรดน้ำเลี้ยงหม่อนไหมขั้นตอนเหล่านี้นางพอจะศึกษามาบ้างในชาติก่อนแต่ต้องทำคนเดียวทั้งหมดนางคงต้องเหนื่อยตายเสียก่อนแน่แต่เอาเถิดพรุ่งนี้นางจะลองเข้าเมืองไปดูตลาดค้าทาส วันนี้จึงเป็นวันสบายที่นางสามารถนอนหย่อนอารมณ์ได้ช่วงนี้ทุกคนในบ้านจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกปราณวิญญาณสลับหน้าที่กันมาดูแลพืชและสมุนไพรที่ปลูกเอาไว้ด้วยวันนี้นางรู้สึกเกียจคร้านยิ่งจึงงดการฝึกปราณและการหัดวาดลายอักขระหนึ่งวันแอบหนีมานอนอยู่ในสวนผักแห่งนี้เช้าวันรุ่งขึ้นนางตื่นแต่เช้าตรู่วันนี้ต้องเข้าเมืองเพื่อหาคนงานช่วยปลูกหม่อน เป็นเพราะนางหวังนั้นเป็นห่วงที่ให้นางออกเดินทางคนเดียวนางหวังจึงไปด้วยแต่เจินจูก็ห้ามเอาไว้เมื่อทนความดื้อดึงของลูกสาวไม่ไหวนางหวังจึงยื่นคำขาดให้เจินจูพาไปหูไปด้วยอย่างน้อยมันก็สามารถข่มขู่ผู้คนได้ไปหูนั้นร่าเริงอย่างยิ่งที่จะได้ออกไปเที่ยวแล้วมันเข้ามาคลอเคลียรอบขาของนางอย่างน่าเอ็นดูหนึ่งคนหนึ่งสัตว์ออกเดินทางออกจากบ้านเมื่อใดที่ผ่านชาวบ้านพวกเขาที่ทำท่าจะมาทักทายเมื่อเห็นไปหูเดินมากับนางพวกเขาจะชะงักแล้วยิ้มแย้ให้แทนเมื่อเดินมาจนถึงทุ่งเลี้ยงม้าก็เห็นคนงานกำลังก่อสร้างบ้านหลังใหญ่ที่ดำเนินการไปเกินครึ่งแล้วกำแพงสูงล้อมกินบริเวณกว้างไกลออกไปยังมีเรือนน้อยใหญ่หลายเรือนที่ถูกสร้างเอาไว้สำหรับคนงานตามที่เจินจูขอร้องบิดาให้สร้างเอาไว้นางแวะชมการก่อสร้างด้วยสีหน้าอิ่มเอมนี่บ้านใหม่ที่นางกำลังจะมาอยู่ไปหูนี่บ้านใหม่ของเราเจ้าชอบหรือไม่มีที่ให้เจ้าวิ่งเล่นด้วยนะนางยกมือขึ้นลูบหัวของมันไปหูน้อยของเราตัวใหญ่ขึ้นมากแล้วมันเลียมือน้อยๆของนางตอบรับอ้าวจูเอ๋อเจ้ามาทำไมแล้วเอาไปหูมาด้วยหรือเหอไหลที่เห็นลูกสาวก็รีบเข้ามาหา เมื่อวานเขาไม่ได้กลับบ้านเพราะคุมงานจนมืดค่ำเขาเร่งสร้างบ้านให้เร็วที่สุดเพื่อครอบครัวเหอจะย้ายเข้าไปในเร็ววันข้าว่าจะไปหาคนงานในเมืองเจ้าค่ะแต่ท่านแม่เป็นห่วงก็เลยให้ไปหูมาเป็นเพื่อน คนพ่อพยักหน้าอย่างเข้าใจโลกยังเล็กคนเป็นพ่อแม่ก็ห่วงใยเป็นธรรมดาแต่ว่าพามันเข้าเมืองประเดี๋ยวคนในเมืองจะแตกตื่นกันหมดข้าฝากมันเอาไว้ที่นี่ได้ไหมเจ้าคะประเดี๋ยวจากนี้ไปข้าจะไปเองได้สิฝากมันเอาไว้ก่อนเหอเลยไม่ได้เป็นกังวลเท่าใดนักเพราะระยะห่างจากที่นี่ไปถึงเมืองใช้เวลาเพียงสองเคอและตลอดสองข้างทางก็มีบ้านคนอยู่ประปรายไม่ใช่ทางที่อันตรายเท่าใดนักเจินจูฝากไปหูเอาไว้ก่อนจะเข้าเมืองไปด้วยตัวเอง วันนี้นางไม่ได้นัดหมายกับซินสีเอาไว้แต่นางรู้ว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหนย่านที่ซินสีอาศัยอยู่เป็นย่านที่สกรปรกที่สุดในเมืองมันเป็นพื้นที่โล่งกว้างมีไว้สำหรับนำขยะมาทิ้งบางครายังมีคนถูกฆาตกรรมก็ยังนำศพมาทิ้งเอาไว้ที่นี่บางครามารดาใจร้ายเมื่อคลอดบุตรที่ไม่ต้องการจะนำทารกมาทิ้งไว้ที่นี่ขอทานเกือบทั้งหมดในเมืองจะอาศัยอยู่โดยนำหญ้าแห้งมาสานเป็นเพิงกำบังลมฝนเท่านั้นทว่ายามเหมันหิมะโปรยปรายอากาศหนาวจับขั้วกระดูกก็มีบางคนที่ร่างกายอ่อนแอและตายไปอย่างอนาถ เด็กหญิงตัวน้อยที่อายุไม่ถึงสิบขวบดีเดินเข้าไปยังชุมชนขอทานเนื่องจากนางไม่รู้ว่าซินซีอาศัยอยู่ที่เพิงไหนเด็กหญิงที่แต่งตัวสะอาดสะอ้านหน้าตาน่าเอ็นดูเมื่อเดินเข้ามาในชุมชนขอทานก็สร้างความแตกแยกดั่งขาวกับดำ นางเหมือนกับเป็นตัวประหลาดขอทานน้อยใหญ่จ้องมองอย่างสงสัยบางคนกระทั่งฉายแววละโมบออกมาพี่สาวจูครูใหญ่เสียงอันคุ้นเคยก็ดังขึ้นมาให้ได้ยินจากเพิงโทรมๆหลังคาขาดๆแห่งหนึ่งพี่สาวมาที่นี่ทำไมซินซีถามอย่างตระหนกเขารีบดึงนางเข้ามาในเพิงเล็กๆของเขาเพื่อหลบหลีกสายตาของหมาป่าล่าเนื้อ ด้านในเพิงมีเพียงกองผ้าเก่าๆและของใช้สองสามอย่างเท่านั้นนางเงยหน้ามองหลังคาหญ้าที่เป็นรูน้อยใหญ่เต็มไปหมดหากฝนตกจะอยู่อย่างไรนี่ข้ามาตามหาเจ้าพี่สาวท่านไม่รู้หรือว่าที่นี่อันตรายเพียงใดเราออกไปจากที่นี่กันก่อนซินซีระแวดระวังยิ่งสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยขอทานและอันธพาลตอนเดินเข้ามาทุกคนเห็นเด็กสาวน่ารักหน้าตาสะอาดสะอ้านเสื้อผ้าที่สวมใส่แม้ไม่ใช่ผ้าชั้นดีแต่ใหม่เอี่ยมไม่มีรอยประชุนให้เห็นนางคงเป็นลูกหลานชาวบ้านหรือพ่อค้าที่พอจะมีเงินทองอยู่บ้างหากไม่ปล้นชิงก็ให้เสียดายเกินไปแล้วหนึ่งอีแปะก็คือเงินหนึ่งตำลึงก็คือเงินเช่นกัน ยุงแม้ตัวเล็กอย่างไรเสียก็เป็นเนื้อซินซีรีบเก็บของสองสามอย่างใส่ลงไปในย่ามใบเก่าเสื้อผ้าของเขามีเพียงเสื้อผ้าขาดขาดสองชุดเท่านั้นเมื่อเก็บเรียบร้อยเขาก็สะพายมันเอาไว้ ไปเมื่อออกไปวิ่งกลับทางเดิมให้เร็วที่สุด เมื่อพวกเขาเดินออกมาได้เพียงไม่กี่ก้าวก็มีชายฉกรรจ์รูปร่างผอมแห้งสามคนกระโดดออกมาขวางทางเอาไว้ว่าไงเจ้าหนูซินซีนี่เจ้าไปรู้จักมักคุ้นกับคุณหนูน้อยนางนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นางเป็นสหายของข้าเซียนสีวาตาจ้องเขม็ง ดูท่าทางจะมีเงินนางหนูเอาเงินออกมาให้พวกข้าเดี๋ยวนี้พวกมันคนหนึ่งตะคอกเสียงดังแสดงท่าทีคุกคามปล่อยนางไปนะนางไม่มีเงินหรอกเซียนสีหน้าซีดโกหกจะไม่มีได้อย่างไรเอาเงินมาเด็กคนนี้เสื้อผ้าสะอาดใหม่ผิวพรรณเปล่งปลั่งอย่างน้อยก็ต้องเป็นลูกพ่อค้าผู้มีเงินสักหน่อยนั่นแหละ ไม่มีเจินจูตะโกนพวกสามานหากมีนางก็จะไม่ควักให้มันสักอีแปะเดียวเงินนางหามาอย่างยากลำบากพวกคนชั่วไม่รู้จักทำงานหาเงินคอยแต่จะดักปล้นผู้อื่นเช่นนั้นก็มานี่หนึ่งในนั้นถลาเข้ามายกตัวนางขึ้นส่วนอีกคนคว้าตัวเซนสีเอาไว้เจินจูออกแรงถีบไปยังขาของมันอย่างแรงโอ้ย นางเด็กชั่วแรงเยอะนักมันกำลังจะยกมือขึ้นตบหน้านางเจินจูอาศัยตัวเล็กคล่องแคล่วกว่ากระโดดหลบแล้วกระโดดถีบอีกครั้งผลัก มันล้มลงนอนแอ้งแม้งอยู่บนพื้นนางเป็นถึงผู้ฝึกปราณวิญญาณเชียวนะเพียงนักเลงร่างแห้งไม่กี่คนจะทำอะไรนางได้ว่าแล้วนางก็พลิกตัวซัดหมัดใส่อีกสองคนที่เหลือทั้งเตะทั้งถีบ แม้จะไม่ได้เรียนวิชาการต่อสู้มาก่อนแต่หมัดกับเท้ามั่วๆของนางก็พอที่จะทำให้มันทั้งสามคนนอนหมดสภาพอยู่บนพื้นได้นักเลงทั้งสามคนไม่คาดคิดเลยว่าเด็กหญิงตัวเล็กจะแรงเยอะเพียงนี้พวกมันไม่มีแม้แต่แรงจะลุกขึ้นความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกชายฉกรรจ์ร่างยักษ์สี่ห้าคนรุมทุบตีอย่างไรอย่างนั้น ฮึคิดจะปล้นใครดูหน้าเสียบ้าง พวกข้าก็ดูหน้าแล้วอย่างไรจึงได้ปล้นมันคิดในใจอย่างขมขื่นไปกันเถอะซินซีขขขอรับซินซีที่ตกตะลึงอยู่ไม่นานก็เดินตามหลังนางไปต้อยๆอย่างว่าง่าย